สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ กิ๊บเก๋เซย์ไฮ ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญที่จะมาเซฮายกับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้เราได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ วันนี้กิ๊บเก๋ก็มีหนังสือที่น่าสนใจมารีวิวค่ะ นั่นก็คือหนังสือเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ ที่เขียนโดยคุณบาบะเคสุเกะจากสำนักพิมพ์วีเลิร์น หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พูดถึงการจัดการทางความคิด เรื่องความกังวล แล้วก็การปล่อยวางค่ะ เป็นหนังสือที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตได้อย่างสงบ แล้วก็มีความสุขขึ้นได้ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองนั้นคิดมากจนเกินไป จนบางครั้งความคิดเหล่านั้นมันกลายเป็นภาระที่ทำให้ชีวิตเราหนักอึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน ความคิดเรื่องความสัมพันธ์ โดยคุณบาบะเคสุเกะได้นำเสนอแนวคิดและวิธีการง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรเกี่ยวกับความคิดที่มันวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา เขาใช้หลักการทางจิตวิทยาและการปฏิบัติจริงที่ทุกคนสามารถทำตามได้ค่ะ หนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลักๆ ที่จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็สามารถจัดการความคิดของตัวเองให้ดีขึ้นได้ โดยส่วนแรกเป็นการทำความเข้าใจกับความคิดของตัวเราเอง คุณบาบะเคสุเกะชวนให้เรามาสำรวจตัวเองว่าทำไมเราถึงเป็นคนคิดเยอะ แล้วความคิดที่มันวนเวียนอยู่ในหัวนั้นมันมาจากไหน บางครั้งความคิดเหล่านั้นอาจจะเกิดจากความคาดหวังของสังคม ความกลัวที่จะผิดพลาด หรือแม้แต่เรื่องการเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น หากเราเข้าใจต้นตอของความคิดนั้น มันจะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความคิดนั้นได้ดีขึ้นค่ะ ต่อมาในส่วนที่สอง ให้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การไม่สนใจ หรือไม่ใช่การหนีปัญหา แต่การปล่อยวางนั้นมันเป็นการยอมรับว่าบางเรื่องเราไม่สามารถควบคุมได้ และการยอมรับความจริงนั้นจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น ผู้เขียนยังแนะนำเทคนิคในการฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบัน เพื่อให้เราไม่ไปจมอยู่กับความคิดที่มันวนเวียนอยู่ในอดีต และไม่ให้เรากังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไปด้วย ต่อมาในส่วนที่สาม เปลี่ยนความคิดให้เป็นพลัง แทนที่เราจะปล่อยให้ความคิดกลายเป็นสิ่งกัดกร่อนจิตใจ เราสามารถเปลี่ยนความคิดเหล่านั้นให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนชีวิตได้ ผู้เขียนได้แนะนำว่าให้เราเรียนรู้ที่จะคิดบวก ให้มองหาความหมายในสิ่งที่เกิดขึ้น และให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตของเรา และส่วนที่สี่ของหนังสือเล่มนี้ก็คือการสร้างนิสัยใหม่เพื่อชีวิตที่สงบ ผู้เขียนก็ได้แนะนำถึงวิธีการสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เราคิดน้อยลง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบันทึกประจำวัน เป็นการเขียนระบายความคิด หรือการกำหนดขอบเขตให้กับตัวเอง และการหันไปสนใจในสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆ แทนที่จะเสียเวลาไปกับความคิดที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของเรา ทั้งสี่ส่วนนี้ก็รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้ สิ่งที่ทำให้หนังสือเล่มนี้แตกต่างจากหนังสือพัฒนาตนเองทั่วไปอย่างอื่นก็คือ ผู้เขียนได้นำเสนอวิธีคิดที่เรียบง่าย และเป็นวิธีที่สามารถปฏิบัติได้จริง เป็นการเริ่มค่อยๆปรับเปลี่ยน mindset ผ่านตัวอย่างและเรื่องราวที่อยู่ใกล้ตัว ทำให้เราได้รู้สึกว่าใครๆก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แม้แต่ตัวเราที่อาจจะมีความคิดที่ยังวนเวียนอยู่ ก็สามารถเปลี่ยน mindset เป็นคนที่คิดน้อยลงได้ดีขึ้น และอีกจุดเด่นหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ คือการเน้นย้ำถึงความสำคัญของการยอมรับตัวเราเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกให้เราเลิกคิด หรือว่ากลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่จะเป็นการสอนให้เรารู้จักคิดอย่างมีสติ และเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความคิดที่มันสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์กับตัวเรา มากกว่าความคิดที่มันวนเวียน และไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยค่ะ หนังสือเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะ จะช่วยให้เราเข้าใจว่า ความคิดมันก็เป็นเพียงแค่ความคิด มันไม่ได้กำหนดความเป็นไปของชีวิตเราทั้งหมด หากเราไม่ทำให้ความคิดนั้นมาบั่นทอนหรือมากัดกร่อนจิตใจของเรา ไม่ทำอะไรไปตามความคิดที่มันคิดเยอะจนเกินไป และรู้จักจัดการความคิดของเราได้เป็นอย่างดี เพียงเท่านี้เราก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ หนังสือเล่มนี้ยังสอนให้เราเห็นคุณค่าให้อยู่กับการอยู่กับปัจจุบัน เพราะความสุขที่แท้จริง มันมักจะเกิดขึ้นในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ ไม่ใช่เรื่องอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือไม่ใช่เรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะชีวิตของเรามันไม่ได้ยากขนาดนั้น และในวันนี้กิ๊บเก๋ก็มีข้อคิด ห้าสิบ ข้อคิดสั้นๆ ที่จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราจัดการความคิดได้ดีขึ้น ลองมาดูกันนะคะว่า ห้าสิบ ข้อสั้นๆนี้จะช่วยให้เราคิดน้อยลง เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะได้หรือเปล่า ข้อแรกก็คือ หยุดความคิดซ้ำๆ ความคิดที่วนเวียนไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่ความคิดซ้ำๆนั้นมันกลับทำให้เราหมดพลัง จงเลิกหยุดคิดซ้ำๆสักที สอง ยอมรับว่าคุณไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เรื่องบางเรื่องปล่อยวางได้ก็ให้ปล่อยวางไปเลย สาม ฝึกสติ โดยอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ลืมอดีตที่ผ่านไป และอย่ากังวลกับอนาคต สี่ เขียนความคิดของเราออกมา การเขียนจะช่วยให้เราเห็นความคิดชัดเจนขึ้น ห้า กำหนดเวลาให้กับความคิด ไม่ต้องคิดตลอดเวลา ควรแบ่งเวลาให้กับความคิด และแบ่งเวลาให้กับความสงบของเราบ้าง หก ถามตัวเองว่า เรื่องนี้สำคัญกับเราจริงๆหรือเปล่า หลายเรื่องที่เราคิดมาก จนบางเรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญกับชีวิตของเราเลย ลองถามตัวเองว่า เรื่องนี้มันสำคัญกับเราจริงๆหรือไม่ เจ็ด เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นสักที เพราะแต่ละคนนั้นเขามีเส้นทางชีวิตของตัวเขาเอง และเราก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเราเอง แปด ฝึกพูดคำว่าไม่ เราไม่จำเป็นจะต้องตอบตกลงในทุกเรื่อง ให้ฝึกปฏิเสธบ้าง จะได้ไม่ต้องกลับมาเป็นคนคิดเยอะ เก้า โฟกัสกับสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ ไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ให้โฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้ก็พอ สิบ หยุดคิดแทนคนอื่น เพราะคุณไม่สามารถรู้ความคิดของคนอื่นได้ทั้งหมด ไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ เพราะในบางครั้งเรายังไม่สามารถควบคุมความคิดของเราได้เลย สิบเอ็ด ฝึกหายใจลึกๆ เพราะการฝึกการหายใจจะช่วยให้สมองของเราปลอดโปร่ง ฝึกหายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ และเป็นจังหวะ จะช่วยให้สติของเรากลับคืนมาได้ สิบสอง อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบ เพราะในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ และไม่มีอะไรที่มันเพอร์เฟกต์ สิบสาม แบ่งปัญหาของเราให้เป็นส่วนเล็กๆ เมื่อปัญหาของเรามันยิ่งใหญ่จนเกินไป ลองแบ่งปัญหาของเราออกเป็นส่วนเล็กๆ เพราะเราจะได้จัดการปัญหานั้นได้ง่ายขึ้น สิบสี่ อย่าจมอยู่กับอดีต เพราะอดีตมันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เราควรจะปล่อยวางอดีต แล้วอยู่กับปัจจุบันจึงจะดีที่สุด สิบห้า อย่ากังวลกับอนาคตมากเกินไป เพราะอนาคตมันคือสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ดังนั้นให้อยู่กับปัจจุบันจึงจะดีที่สุด สิบหก ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆในชีวิตของเรา การขอบคุณสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัว และการขอบคุณตัวเราเอง มันช่วยทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น ลองขอบคุณตัวเราและสิ่งเล็กๆในรอบตัวเราดูนะคะ สิบเจ็ด อย่ากลายเป็นมนุษย์เดอะแบก เพราะคุณไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตที่เข้ามา สิบแปด ฝึกปล่อยวางความคาดหวัง เพราะความคาดหวังมันทำให้เราคิดวนไปวนมา มันทำให้เป็นภาระกับชีวิตและความคิดของเรา ลองปล่อยความคาดหวังดูบ้าง ลองคิดที่ไม่คาดหวังดูบ้าง แล้วชีวิตจะเบาขึ้น สิบเก้า อย่าคิดว่าทุกคนต้องชอบคุณ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยถูกเกลียด และไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่จะถูกรักทุกคน เป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะชอบเรา ยี่สิบ หยุดคิดคำว่า ถ้าเกิด การคิดแบบนี้มันมักจะทำให้เรากังวลโดยที่ไม่จำเป็น ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ มันจะทำให้เรากังวลกับสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง จงหยุดคิดคำว่าถ้าเกิดเสียที ยี่สิบเอ็ด ฝึกมองปัญหาให้เป็นบทเรียน เพราะปัญหาทุกปัญหามันคือบทเรียนในการเรียนรู้และทำให้เราเติบโตไปได้ในอนาคต ยี่สิบสอง อย่าคิดว่าคุณจะต้องแก้ไขได้ทุกอย่าง บางเรื่องให้ปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติ หรือบางเรื่องต้องปล่อยให้เวลาช่วยเยียวยา เพราะตัวคุณไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ทุกอย่าง ดังนั้นจงอย่าคิดว่าเราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง จงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้าง ยี่สิบสาม ฝึกการให้อภัยตัวเราเอง ในบางครั้งที่เราอาจจะล้มเหลวหรือผิดพลาด เราไม่จำเป็นจะต้องโทษตัวเราเองตลอดเวลา ต้องฝึกที่จะรู้จักการให้อภัยตัวเราเองบ้าง แล้วชีวิตของเราจะมีความสุขมากขึ้น ยี่สิบสี่ อย่าคิดว่าตัวคุณจะต้องรู้ทุกคำตอบ การไม่รู้บางเรื่องนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติ ควรจะพึ่งพาคนอื่นบ้าง การไม่รู้บางเรื่องบ้าง มันไม่ได้ทำให้คุณย่ำแย่จนเกินไป ยี่สิบห้า ฝึกมองโลกในแง่ดี แต่ไม่ใช่เป็นการเพิกเฉยต่อปัญหา ให้มองโดยการยอมรับปัญหานั้น แล้วฝึกมองการแก้ปัญหาด้วยความจริง ยี่สิบหก อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จภายในวันเดียว ในการเดินทางมันย่อมมีกระบวนการ มีการแวะพัก และก็มีเส้นทางเลือกที่หลากหลาย อย่าคิดว่าความสำเร็จนั้นคุณจะได้มาภายในวันเดียวหรือได้มาได้ง่ายๆ ชีวิตคือการเดินทางที่ยาวไกล จงมีความสุขกับเส้นทางที่จะไปสู่ความสำเร็จของเราจะดีกว่า ยี่สิบเจ็ด ฝึกถามตัวเองว่า สิ่งนี้จะสำคัญในอีกห้าปีไหม หากสิ่งที่เราทำอยู่ เราคิดว่ามันสำคัญ ให้ลองตั้งคำถามนี้กับตัวเราเองว่า สิ่งเหล่านี้มันจะยังสำคัญอยู่ไหมในอีกห้าปีข้างหน้า มันจะทำให้เรามองเห็นเป้าหมายว่า สิ่งที่เรากำลังคิดมากคิดเยอะอยู่ มันมีความสำคัญกับเราจริงหรือเปล่า ยี่สิบแปด อย่าคิดว่าตัวเราเป็นคนที่ perfect เพราะมันไม่มีความ perfect อยู่ในมนุษย์เราทุกคน เรามีสุขแล้วก็มีทุกข์บ้าง มันคือเรื่องปกติ ยี่สิบเก้า ฝึกให้เวลากับตัวเราเอง ให้เราหยุดพักบ้าง ไม่มีใครมาต่อว่าเรา หากเราจะหยุดพักแล้วให้เวลากับตัวเราเอง เพื่อเป็นการชาร์จแบต ชาร์จพลังงานให้กับตัวเราเอง สามสิบ อย่าคิดว่าคุณจะต้องตอบคำถามทุกข้อความในทันที คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดหรือตอบช้า หรือบางทีคุณอาจจะมีอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ ควรจัดลำดับความสำคัญของคุณ ในบางเรื่องราวต้องปล่อยให้เวลาและความคิดของคุณนั้นได้มีกระบวนการความคิดก่อนที่จะตอบคำถามทุกข้อความนั้นลงไป สามสิบเอ็ด ฝึกมองหาความสุขในสิ่งเล็กๆของเรา หากเราไม่ใช่คนที่คิดมากจนเกินไป ความสุขเล็กๆ บางทีมันก็เกิดขึ้นได้ แม้ในยามที่เราตื่นนอนเร็วกว่าปกติ ยามที่เราออกไปทำงานเร็วโดยไม่รถติด หรือเราเดินมาถึงที่ทำงานแล้วฝนก็ตก ให้เราขอบคุณว่า หากเรามาช้ากว่านี้ เราอาจจะเปียกฝน หรือบางครั้งเราเดินไปต่อแถวซื้อของ แล้วเราก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการ มันก็เกิดความสุขกับชีวิตของเรา ให้ฝึกมองหาความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นั่นแหละคือน้ำทิพย์ที่จะชโลมจิตใจของคุณให้มีความสุขมากขึ้น สามสิบสอง อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำเป็นทุกอย่าง ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สามารถที่จะเป็นพหูสูตรที่จะเรียนรู้และทำเป็นทุกเรื่อง เราไม่สามารถฝึกให้นกมาว่ายน้ำหรือฝึกให้ปลามาบินได้ ดังนั้นการทำอะไรที่มันไม่เป็น มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติ สามสิบสาม ฝึกพูดคุยกับคนอื่นบ้าง ในบางครั้งการพูดออกมานั้นมันจะช่วยให้ความคิดของเรากระจ่างขึ้น ฝึกพูดคุยอย่างมีสติ มันจะทำให้คุณเรียนรู้กับความคิดของตัวเราเอง และจัดกระบวนการความคิดของตัวคุณได้ สามสิบสี่ อย่าคิดว่าคุณสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เราไม่สามารถซ่อมรถหรือเปลี่ยนเครื่องรถได้ เราต้องไปพึ่งพาช่างยนต์ ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนที่มีความชำนาญ อย่าคิดว่าเราทำเองได้ทุกอย่าง ต้องรู้จักขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้าง สามสิบห้า ฝึกมองหาสิ่งที่ดีในทุกสถานการณ์ แม้ว่าในสถานการณ์ที่ดีหรือสถานการณ์ที่เลวร้าย ทุกสถานการณ์นั้นมันจะมีด้านบวกที่ทำให้เรามองเห็นโอกาสได้เสมอ สามสิบหก อย่าคิดว่าตัวคุณจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลา ความเข้มแข็งมันไม่ได้ช่วยให้คุณเป็นคนที่ดีหรือเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ได้ อ่อนแอบ้างก็ได้ ร้องไห้ออกมาบ้างก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องผิด ไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ หากความเข้มแข็งนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึกกดดัน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้ สามสิบเจ็ด ฝึกวางแผนแต่ไม่ยึดติดกับแผน การใช้ชีวิตที่ดีจะต้องมีการวางแผนที่ดี แต่ชีวิตเรามันไม่ได้เป็นไปตามแผน เพราะชีวิตมันมักจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ ไม่ควรไปยึดติดกับแผนที่เราวางไว้ บางครั้งควรจะต้องปล่อยวาง และมองหาแผนสำรอง หรือบางครั้งก็ต้องปล่อยให้เวลาหรือธรรมชาติเป็นไป สามสิบแปด อย่าคิดว่าตัวคุณจะทำทุกอย่างได้ถูกต้องตลอดเวลา สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ความผิดพลาดมันคือการเรียนรู้ ไม่มีใครในโลกใบนี้ไม่เคยทำผิดพลาด ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องคิดว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา สามสิบเก้า ฝึกมองตัวเองในกระจกและพูดคำดีๆให้กับตัวเราเอง การฝึกมองตัวเองและการให้กำลังใจตัวเอง มันคือสิ่งสำคัญที่จะช่วยฮีลใจและทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่าและลดความคิดเยอะ ลดความกดดันในตัวเราเอง ต้องฝึกพูดคำดีๆให้กับตัวเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเองมากๆนะคะ สี่สิบ อย่าคิดว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ทุกคนต้องการ หากขาดเราแล้วเขาจะทำอะไรไม่ได้ คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่บุคคลทุกคนต้องการ ไม่ต้องสำคัญตัวเองขนาดนั้น แค่อยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข ทำในสิ่งที่เรารับผิดชอบให้เต็มที่ และไม่เดือดร้อนใครก็พอ สี่สิบเอ็ด ฝึกมองหาความหมายในสิ่งที่ทำ หากเรามีเป้าหมายหรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำแล้ว ให้เรามองหาแรงบันดาลใจ และมองหาความหมายในสิ่งที่ทำ มันจะช่วยทำให้เรามีความคิดที่ดีขึ้น ไม่ฟุ้งซ่าน และไม่คิดเยอะจนเกินไป สี่สิบสอง อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างให้เร็ว ในบางครั้ง การใช้เวลาช้าๆกับบางเรื่อง มันก็เป็นเรื่องดี มากกว่าที่จะต้องใช้ความเร่งรีบหรือความรวดเร็ว โอกาสที่จะผิดพลาดมันก็มีสูง สี่สิบสาม ฝึกให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของตัวเราเอง เพราะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว หากสุขภาพจิตเราดีแล้ว สุขภาพกายของเรามันก็จะดีไปด้วย สี่สิบสี่ อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างให้ออกมาเต็มที่ ในบางครั้งหากเราเหนื่อยล้า เราไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างในเต็มที่ในยามที่เราเหนื่อยล้า ให้เราหยุดพักบ้าง สี่สิบห้า มองหาความสงบในใจ หากเมื่อไหร่ที่คุณมีความคิดเยอะ ลองหาความสงบ ลองหามุมนิ่งๆในจิตใจของเรา และอยู่กับตัวเอง คุณจะพบว่าความสงบในจิตใจของเรานั้น มันจะช่วยให้การใช้ชีวิตของเราเบาขึ้น สี่สิบหก อย่าคิดว่าคุณจะต้องทำทุกอย่างให้คนอื่นพอใจ เราไม่จำเป็นจะต้องทำให้ทุกคนชอบ เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และไม่เดือดร้อนใคร ให้ทำตามในสิ่งที่เราต้องการและมีความสุขก็พอแล้ว สี่สิบเจ็ด ฝึกมองหาความสุขในสิ่งที่คุณมี เพราะความสุขนั้นมันอยู่ใกล้ตัวเรา แม้แต่ตัวเราเองมันก็คือความสุขแล้วที่เรายังได้มีลมหายใจ สี่สิบแปด การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเรา นั่นคือความคิดที่ดีแล้ว หากเรายอมรับความจริงในสิ่งที่เราเป็น เราจะรู้ว่าเราทำอะไรได้ และเราทำอะไรไม่ได้ เราจะไม่กดดันตัวเองในการพยายามในสิ่งที่เราทำไม่ได้ สี่สิบเก้า เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราคิดมาก ลองฝึกหลับตา แล้วหายใจเข้าออกลึกๆ แล้วลองคิดดูว่า หากวันนี้มันผ่านไป มันก็แค่วันหนึ่งวัน และ ห้าสิบ การปล่อยวาง คือการทำให้ความคิดของเรานั้นดีขึ้น หากเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกคิดมาก และเรารู้สึกคิดเยอะ ลองปล่อยวางความคิดของเราทิ้งลง แล้วลองฝึกสติกับตัวเอง ฝึกความสงบภายในจิตใจ และยอมรับในความเป็นจริง แล้วคุณก็จะค้นพบว่าการเป็นมนุษย์ที่คิดเยอะนั้น มันไม่ได้ทำให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นได้ และนี่ก็เป็น ห้าสิบ ข้อความที่เป็น ห้าสิบ ข้อคิดที่จะช่วยให้คุณเลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะที่กิ๊บเก๋ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองคิดมากเกินไป ลองนำคำแนะนำเหล่านี้ไปปรับใช้ดู และสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนคิดมาก จนบางครั้งความคิดเหล่านั้นทำให้ชีวิตเราหนักอึ้งและไม่มีความสุข หนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากๆค่ะ มันจะทำให้เราค่อยๆปล่อยวางความคิดที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตของเรา และให้เราหันมาโฟกัสกับสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆ มันจะช่วยทำให้ชีวิตเราสงบขึ้น มีสติขึ้น และรู้จักการจัดการความคิดของตัวเองได้ดีขึ้นได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่กิ๊บเก๋นำมาเซฮายนะคะ กิ๊บเก๋ก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ยังมีความคิดมากในบางเรื่อง แต่กิ๊บเก๋ก็พยายามที่จะจัดการความคิดนั้น เพื่อให้ชีวิตของกิ๊บเก๋มีความสุข และกิ๊บเก๋ก็หวังว่าคุณผู้ฟังเมื่อได้เข้ามาฟัง ห้าสิบ ข้อคิดดีๆแล้ว คุณผู้ฟังจะกลายเป็นมนุษย์ที่คิดน้อยลง และมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ